สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาพบกันอีกแล้วนะคะลูกอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเขียนผังงานแบบมีทางเลือก นะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือวิชาวิทยาการคำนวณ นะคะของป .ห้า มาเปิด หน้าที่ สี่สิบสาม ค่ะ ผังงานแบบมีทางเลือกจะมีการตัดสินใจเพื่อเลือกเส้นทางในการทำงาน นะคะ โดยตรงนี้ ในการตัดสินใจตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขทางตรรกะว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เราจะใช้คำว่าใช่ไม่ใช่ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นทิศทางในการทำงาน นะคะ ตรงนี้จะเป็น ผังงานที่มีการเปรียบเทียบอย่างเช่น เปรียบเทียบมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะ สั่งให้โปรแกรมเขียนออกมาอย่างไร นะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง นะคะ อ่ะก็จากเริ่มต้นก่อนเลย เห็นไหมคะ อ่ะแล้วก็ รับข้อมูลก่อน นะคะ ขั้นต่อไปก็ ข้อมูลที่ได้เราก็ เข้าสู่กระบวนการการตัดสินใจดูสัญลักษณ์นะคะลูก อ่าจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ตรงนี้ นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินใจ มีด้วยกันสองทางเลือก นะคะ โดยทั่วไปเราจะใช้ทางด้าน ขวาด้านซ้าย นะคะ หรือจะเป็นขวากับด้านล่างก็ได้ นะคะ เราสามารถเลือกได้ นะคะอ่ะ หากเป็นจริง ดูหัวลูกศรให้ดีนะคะ หากเป็นจริง เราก็ ต้องการทำอะไรลูกในตัวอย่างตรงนี้เขาให้แสดงผล เมื่อแสดงผลเสร็จก็ไปยังจุดเชื่อมต่อ แล้วก็ สิ้นสุดการทำงาน แต่ถ้าเกิด ในการตัดสินใจ ตรงนี้นะคะลูกไม่ได้เป็นจริงล่ะ เป็นเท็จอ่าก็ต้องขีดออกมาด้านขวาตรงนี้นะคะ อ่าเป็นเท็จก็ให้แสดงผล เมื่อแสดงผลเสร็จแล้วก็มายังจุดเชื่อมต่อแล้วก็สิ้นสุดการทำงาน นะคะ อันนี้คือเป็นแบบฟอร์มตัวอย่าง นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างหน้าต่อไปเลยค่ะลูก ในหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องดูก่อนอาจากโจทย์นะคะเขาบอกว่าการต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลข โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรม นะคะ แล้วโปรแกรมแล้วตัวเลข แล้วตัวเลขมีค่าน้อยกว่าสิบจะแสดงผลว่าน้อยกว่าสิบดูให้ดีนะคะลูก แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่าสิบ จะแสดงผลว่ามากกว่าสิบ นะคะซึ่งเราสามารถออกแบบโปรแกรมได้ ดังนี้นะคะออกแบบผังงานนะคะลูก อ่ะ จากโจทย์ อันดับแรกก่อนก็คือเริ่มต้น ถูกไหมคะ เมื่อเริ่มต้นแล้วเขาว่ายังไงลูกจากโจทย์ เขาบอกว่าเงื่อนไขก็คือถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรม แสดงว่าเราจะต้องทำยังไงก่อน รับค่าข้อมูลก่อนถูกไหมคะ ให้นักเรียนนึกว่าเราเป็นคนเขียนโปรแกรมเราเป็นโปรแกรมนะคะไม่ใช่เป็นคนซื้อ นะคะ อ่ะเราต้องรับอะไรก่อนรับค่าตัวเลขก่อนมาจาก ผู้ใช้ถูกไหมคะอ่ะเมื่อรับค่าเสร็จแล้ว นะคะเขาบอกว่า ก็ต้องเข้าสู่ การตัดสินใจอ่าสัญลักษณ์ของมันก็จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ตัดสินใจยังไง นะคะเขาเอาอะไรมาลูกเอาเลขที่ป้อนนั้นมาเปรียบเทียบลูกหาค่าว่า น้อยกว่า สิบ จริงหรือไม่ อ่าจริงหรือไม่นะคะอันนี้เราก็จะออกทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ อ่ะ หากเป็นจริง เห็นไหมคะ เป็นไงคะ ในโจทย์เขาบอกว่าไงลูก ถ้าเกิดน้อยกว่าสิบจริงให้ทำยังไงคะ ให้ เอาดูโจทย์ข้างบนเลย ให้แสดงผล สัญลักษณ์แสดงผลเป็นรูปอะไรลูก คล้ายๆกับรูปดินสอให้แสดงผลอะไรคะ เขาบอกให้แสดงผลว่าน้อยกว่าสิบ เห็นไหมลูกด้านบนที่เป็น เครื่องหมายคำพูดตรงนั้นเราก็ใส่ลงไปเลย นะคะก็คือน้อยกว่าสิบ เมื่อแสดงผลเสร็จแล้วเป็นยังไงลูก เรามาที่จุดเชื่อมต่อแล้วก็ สิ้นสุดการทำงานแต่ ถ้ามันไม่ได้น้อยกว่าสิบล่ะ แสดงว่ามันต้องมีค่าเป็นไงลูก มากกว่าสิบหรือเท่ากับสิบ นะคะอ่าถ้าเป็นเท็จ ถ้าไม่เป็นตามเงื่อนไขที่เราได้ เขียนไว้นะคะให้มันแสดงว่าไงคะ ให้แสดงว่า มากกว่า อะไรลูกสิบ นะคะอันนี้ตามโจทย์เลยมากกว่าสิบ นะคะแล้วก็ สิ้นสุดการทำงาน นะคะ มันไม่ได้ยากนะคะลูก แต่ที่สำคัญคือนักเรียนจะต้อง จำสัญลักษณ์เหล่านี้ให้ได้ นะคะ การเขียนผังงานหรือเขียนโฟลว์ชาร์ตนั้น หากนักเรียน นะคะ อ่ายังจำ ไม่ได้ว่า สัญลักษณ์แต่ละตัวนั้นมีหน้าที่ไว้ทำอะไร นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะนำมาเขียนโฟลว์ชาร์ตได้ถูกต้อง จากที่คุณครูได้ดูผลงาน นะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนทำผังงานมาส่งคุณครู นะคะ ส่วนใหญ่เลยนักเรียนไม่ได้เข้าไปดูคลิป ไม่ได้ไปศึกษาเนื้อหาก่อน นะคะ มาปุ๊บนักเรียนก็วาดเลย วาดตามใจชอบเลย บางคนมาเป็นก้อนเมฆ บางคนมาเป็นวงรี บางคนมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเดียวเลย ซึ่งมันผิด นะคะ นักเรียนจะต้อง ศึกษาคลิปที่คุณครูสอนก่อนนะคะ ไม่งั้นนักเรียนก็จะไม่เข้าใจว่าคุณครูให้ทำอะไร ในครั้งนี้ก็เหมือนกัน นะคะ คุณครูจะให้นักเรียน ทำแบบฝึกทักษะ นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเป็นหน้าที่ สี่สิบแปด เลยค่ะ นักเรียนสามารถ ทำไปพร้อมครูได้เลย นะคะลูก อ่ะ ก่อนอื่นในหน้า สี่สิบแปด เราดูก่อนลูก ก่อนที่เราจะเขียนผังงานได้เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำอะไร อ่ะ ลองดูสถานการณ์นี้นะคะ เขาบอกว่า กิ่งต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณจำนวนเงินในการขายโดนัท แสดงว่าเขาต้องการอะไรลูก จำนวนเงินในการขายโดนัทนั่นเองนะคะ โดยให้ผู้ใช้ ป้อนจำนวนโดนัทที่ต้องการซื้อ นะคะ ให้ป้อนโดนัท นะคะ จำนวนโดนัทที่เราต้องการจะซื้อ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าซื้อโดนัทตั้งแต่ สิบ ชิ้นขึ้นไป นะคะ ถ้าซื้อตั้งแต่ สิบ ชิ้นขึ้นไปจะขายในราคาชิ้นละ เก้า บาท ก็ลดราคาให้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าซื้อโดนัทไม่ถึง สิบ ชิ้นจะขายในราคาชิ้นละ สิบ บาท แล้วให้โปรแกรมคำนวณหาราคาของโดนัท อ่ะนะคะ คราวนี้ อ่ะ เริ่มต้นก่อน นะคะ เขียนด้านบนเลยนะคะลูก เขียนให้พอนะ อันนี้ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้ดินสอเขียนก่อน นะคะ เริ่มต้นก่อน เมื่อกี้เขาบอกว่าไงลูก จะต้องเป็นยังไงคะ ป้อนจำนวนโดนัทที่ต้องการซื้อก่อน แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นสัญลักษณ์อะไรลูก รับข้อมูล อ่า รับข้อมูล เป็นรูป นี้นะคะ พยายามนะลูกอย่าลืมนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ความสูงมันจะต่างกัน เวลาหนูวาดหนูให้มันห่างกันนิดนึงนะคะ บางคนมาไล่เลี่ยกันเลย มันก็ผิดความหมายนะคะ อ่า ตรงนี้เรารับอะไรล่ะ เรารับจำนวนโดนัทที่ซื้อนะคะ รับจำนวนโดนัทที่ซื้อ เวลาเขียนโปรแกรมเขาก็จะใส่จำนวนมาว่า ห้า ชิ้น สิบ ชิ้น แปด ชิ้น เมื่อได้มาแล้วก็ไปทำอะไรคะ เข้าอะไร เงื่อนไข สัญลักษณ์เงื่อนไขรูปอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน อ่า เราเอาเงื่อนไขว่าอย่างไร โดนัท เห็นไหมลูก เพราะในโจทย์ก็บอกว่าถ้าโดนัทมากกว่า สิบ ชิ้นขึ้นไปนะคะ จะขายในราคา เก้า บาทนะคะ แต่ถ้าไม่ถึง สิบ ชิ้นก็ขายในราคา สิบ บาทนะคะ อ่า ถ้าเป็นจริง อ่า ถ้าเป็นจริงเป็นไงคะ ให้แสดงเลยไหม ยังไม่แสดงต้องคำนวณก่อน ถูกไหมลูก อ่า ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราคำนวณอะไรลูก เอาจำนวนโดนัทมาคูณกับ เก้า เก้า ตรงนี้ก็คืออะไรลูก จำนวนราคา อ่า ราคา เก้า บาทนั่นเอง เมื่อได้ออกมาแล้วเราก็ อ่า ตรงนี้ก็แสดงผลคูณหรือว่าแสดงราคาของโดนัท เสร็จหรือยังคะ อ่า ก็ไปยังจุดเชื่อมต่อแล้วก็จบสิ้นสุดการทำงาน อ่า แต่ถ้าจำนวนโดนัทนะคะ อ่า น้อยกว่า สิบ นะคะ อ่า ตรงนี้ใช่ไหมคะ เงื่อนไขเราใส่ไว้ว่าโดนัทมากกว่า สิบ แต่ถ้าเป็นเท็จ เราก็ต้องมาด้านนี้นะคะลูก อ่า แล้วก็เป็นไงคะ ทำอะไรต่อ คำนวณนะคะ ในการคำนวณ เราก็ใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือนำจำนวนโดนัทคูณด้วย สิบ สิบ ตรงนี้ก็คือ สิบ บาทนะคะ อ่า เมื่อคำนวณเสร็จให้เป็นอะไรคะ ให้มันแสดงผลเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปดินสอนะคะ คล้ายๆกับรูปดินสอนะ สัญลักษณ์ แสดงผลคูณออกมานะคะ หรือว่าแสดงราคาโดนัทนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปยังจุดเชื่อมต่อ แล้วก็สิ้นสุดการทำงานนะคะ ตรงนี้ถ้าเราจำได้เห็นไหมลูก หลายคนนะคะ เริ่มจำได้แล้วในสัญลักษณ์ที่เราใช้นะคะ อ่ะ ในการวาดนะคะลูก ให้นักเรียนวาดด้วยดินสอนะคะแล้วก็ใช้ไม้บรรทัด ทุกอันเลย นะคะยกเว้นจุดเชื่อมต่อนะจุดเชื่อมต่อตรงนี้ เราใช้ไม้บรรทัดไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกศรหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ผังงานตัวอื่น นะคะทำให้สะอาดด้วย นะคะหากของใคร ลบจนขาดนะลูกให้นักเรียนนำกระดาษ เอ สี่ หรือว่าเป็นกระดาษผลงานของนักเรียนที่เป็นกระดาษสีขาวอะค่ะมาติดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำให้เรียบร้อยด้วย นะคะ ตรงนี้ไม่ยากนะคะลูกตั้งใจทำเนี่ยนักเรียนสามารถนำหน้านี้ไปทำได้เลยใครที่ทำพร้อมคุณครูก็ ทำทันแล้วก็ง่ายด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะลูกยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะลูกบ๊ายบาย